สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่ 8 กันยายนพุทธศักราช 2566 นะครับ 17:01 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ มาถ่ายนะครับคุณพ่อนะครับผมให้อาหารเป็ดนะครับผม เป็ดมีทั้งหมด7ตัวนะครับผม เลี้ยงไว้ทานไข่นะครับผมเก็บไข่ไว้รับประทานนะครับผมแล้วก็ ให้แบ่งมันออกลูกออกเต้านะครับผมแล้วก็เลี้ยงลูกมันก็ ถ้ามีคนมาขอซื้อแล้วก็ จำหน่ายขายไปนะครับผม อันนี้เป็ดอะไรพ่อ
เป็ดพันไข่
เป็ดพันไข่นะครับผมนี่
เป็ดเทศ
เป็ดเทศนะครับผมนี่ ตัวผู้กี่ตัวพ่อ
ตัวผู้สองตัวแม่ห้า
ไหนตัวผู้ตัวไหนบ้าง
ตัวใหญ่นะตัวขาวสองตัวนะ
ตัวขาวตัวนี้นะครับตัวผู้นะครับผมตัวนั้นก็ตัวผู้
ตัวดำสองตัวนี่ตัวเมียครับสามตัวนะ
ตัวเมีย5ตัวนะครับผม
ห้าตัว ขายกิโลละ100
ขายอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมกิโลกรัมละ100 บาทนะครับผมนี่ อาหารก็เป็นรำใช่ไหมคุณพ่อแล้วก็
ลำ
บอน
บอน
นะครับผม
ต้มให้กินให้มันอ้วน
ต้มให้กินแล้วก็มันจะอ้วนนะครับผม เลี้ยงง่ายนะครับผม พื้นที่คอกนะครับผมก็จะให้ดูกันนะครับผมนี่ก็จะเป็น
เพราะว่าเราสีข้าวเอง ข้าวเราเองเอาลำให้ขายเอาลำมาให้เป็ด
ที่บ้านคุณพ่อสีข้าวเองนะครับผม เอาข้าวมาสีเองแล้วก็เอารำไว้ให้เป็ดนะครับผม แทบว่าจะไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะครับผมก็ ใช้ในนี้หมดเลยนะครับคอกก็จะเป็น2ส่วนเหมือนกันนะครับคอกเป็ดของคุณพ่อที่นี่ก็จะเป็น2ส่วนส่วนแรกก็คือส่วน ที่โดนแดดนะครับนี่ครับส่วน โดนแดดก็คือส่วนที่อยู่ข้างนอกนะครับผมเนี่ยครับประมาณ4 เมตรนะครับนี่ประมาณ3 เมตรคูณ4 เมตรนะครับผม ส่วน กลางแจ้งนะครับผมเขาจะได้ออกมา รับแสงแดดนะครับผมมากินข้าวกินอะไรนะคุณพ่อจะให้ข้างนอกนะครับผม ส่วน ในร่มนะครับก็จะมีนะครับในร่มนี่ก็ประมาณ3 เมตรนะครับผมคูณ6 เมตร นะครับเนี่ยครับในร่มก็ใต้บ้านเลยนะครับใต้ชายคาบ้านเลยนะครับใต้ถุนบ้านนะครับผมพูดง่ายๆเลยนะครับ เลี้ยงเป็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับยื่นมาทำเป็นส่วนของหุงข้าวนะครับผม แล้วด้านล่างก็ เอาตะข่ายมาล้อมไว้นะครับให้เป็ดเข้าไปอยู่ในร่มนะครับช่วงฝนตกนะครับหรือว่าเขาอยากไปนอนพักผ่อน ตอนร้อนๆก็จะไปอยู่ในร่มนี่ครับ ประมาณ6 เมตรนะครับ6 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ อันนี้ก็ส่วนแจ้งนะครับผม FC ท่านใดอยากลองเลี้ยงก็ หามาเลี้ยงดูได้นะครับผม ส่วนต้นบอนที่คุณพ่อมาให้ก็ไปเก็บตามคลองตามหนองบึงมานะครับ มีตัวผู้2ตัวนะครับตัวเมีย5ตัวนะครับ
ขายไปยกเมื่อกี้ที่10ตัว
คุณพ่อ
ลูกมัน ได้ลูกมันมาแล้วก็ตัวโตแล้วก็ขาย
บอกว่าลูกมัน
เนี่ยตัวนี้นี่เป็นลูกตัวนั้นเนี่ย
เลี้ยง อ๋อ
รุ่นเดียวกันนะขาย โลละ100
มีพ่อขายรุ่นนี้ออกไปเหรอ
เออ
อ๋อนะครับคุณพ่อว่าขายรุ่นนี้ออกไปประมาณ10ตัวนะครับกิโลกรัมละ100 บาทนะครับ
ได้
ตัวหนึ่งประมาณกิโลพ่อ
2,400 2,500
โอ้
2,400
10ตัวได้ 2,000
กิโลละ ได้ตัวละ2 โล 5 ขีด
2 โล 5 ขีดนะครับผมประมาณ 2,400 2,500 บาทนะ
ตัวเพลินก็เพลินไปนิด
นี่นะครับผม ก็จะมีไก่นะครับมากิน อาหารของเป็ดบ้างนะครับ ถามว่ามีกลิ่นไหมก็ไม่มีกลิ่นนะครับคุณพ่อเขาก็มีแกลบมีอะไรลงไว้ก็ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เลี้ยงไว้ อยู่ใน พื้นที่บริเวณบ้านของตัวเองนะครับผม ก็จะมีน้ำให้เขาด้วยนะครับผม การเลี้ยงเป็ดนะครับสไตล์ของคุณพ่อนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับก็เอามาถ่ายทอดให้นะครับ FC นะครับที่ติดตามรับชมนะครับในช่อง YouTube ของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับผม ท่านใดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่หรือว่าทำด้านการเกษตรก็สามารถให้คำแนะนำดาวดินถิ่นเมืองเลยในใต้คอมเมนต์นั้นได้เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ซึ่ง หลายท่านอาจเคยเลี้ยงมีประสบการณ์อะไรต่างๆก็สามารถแนะนำได้นะครับอันนี้เป็นรูปแบบส่วนหนึ่งของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับที่มา อยู่ในคอกเป็ดนะครับเล้าเป็ดของคุณพ่อนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ไว้ติดตาม ครั้งต่อไปนะครับผมดาวดินจะพายเกี่ยวกับอะไรนะครับ FC ก็ติดตามรับชมกันไว้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ